เดี๋ยวเดี๋ยว
อิดอิด
ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรในสนามมันไม่ได้
รถเป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็กูลงสนามมั้ง
ไม่มารถเป็นไร
น้ำน้ำน้ำทะลักครับ
อ๋อน้ำทะลักเหรอครับ อันนี้อันนี้เป็นอาการน้ำดันเบื้องต้นของของไททันนะครับผม อันนี้แค่เบื้องต้นนะ อันนี้ยังไม่ใช่เชิงว่าหนัก อันนี้ก็มาที่สนามกม 18 เหมือนเดิม เพิ่งจะไปซื้อจะลงแบ็กเก็ต22 วิ แต่ก่อนหน้านี้มันซ้อมไปประมาณสามรอบ อ่า นี่ก็คือน้ำออกมาแล้ว ถ้าเล่นอีกรอบนึงสงสัยน่าจะได้เห็นน้ำพุ ทีนี้ก็ไปดูกันเอาเองนะครับ ว่าผมไม่ได้มโนว่ารถมันจะน้ำจะดัน เพราะว่า ก็ไม่ได้มโนอะเนาะอืมไม่ได้มโน
ไม่มันโนดัน
เพราะว่ารถรุ่นนี้มันไม่แก้น้ำดันมันก็มันก็ไม่จบไหมเบลถ้ามันไป step อื่นอะ
เป็นโดเลย
อืม
กลับบ้านยังไงวะไอ้สัสกลับบ้านไงวะพี่กี้
ดูหน้าพ่อค้าเป็นไงบ้างเฮ้ย อย่าซีดดิอย่าซีด
ขอขอขอเวลาสิบห้าก็ดีใจแล้วไม่คิดอะไรมากนะ
อ่ะ โอเค นี่มันได้เวลาไปแล้วนะประมาณอ่ะ วิ่งที่อันนี้ไม่ burn ไม่ burn แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ดูลมยางด้วยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือได้สิบห้าจุดสองสามเจ็ดอ่าคันนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกทีแล้วกัน ตอนที่มันแก้เลยแล้วกันนะคงจะอีกห่างไกล
Okay.
ไปวิ่งเลยแต่แล้วให้กลับมา
รอกกันไว้รอกเหลือง มาอันนี้แก้น้ำดันประมาณเท่าไหร่ได้พี่หนุ่ม
เดี๋ยวนะ
หมื่นสี่ห้า
หมื่นสี่ห้า
ครับ
ถ้าถ้าดันแล้วเหรอพี่
ได้ดันแล้วต้องก็ไหนเช็คฝาอะไรอยู่ในนั้นแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ในราคานี้แล้ว
หมื่นสี่ห้า
แล้วก็แล้วก็มีอะไรอีก
ตอนนี้พวกประเก็นพวกอะไรเนี้ยนอกประมาณสองพัน
เอาที่ที่ที่เอาเอาที่ไปเปลี่ยนเนี่ย
อันนี้เอาออกเลยดีนะขอร้อง
ประมาณเท่าไหร่นะ
หมื่นสี่ห้าบวกประมาณสองพัน
เบอร์โนกอร่อย
หมื่นหกห้าร้อย
โอเค อยากว่าอะไรแบบนี้ก็มัน
สองหมื่นพอดีหัวฉีดชุดหนึ่งทีนี้จบเลยไม่ มันมันมัน มีโบแล้วไม่ต้องมีหัวฉีดด้วยแล้ววิ่งหัวฉีด
โอ้ยที่ผมรอ
เออหัวฉีดมีแล้ว
ไม่ใช่เฉพาะหัวฉีดพร้อมกับพี่หนุ่มพร้อมนะ อู่ก็พร้อมที่จะจอด
ไม่แต่ว่าแต่แต่มันต้องแก้ถึงเวลาแก้
เอ้ย
ไม่ใช่ถึงเวลา
แล้วมึงถามตรงนี้นี่ถึงยังอ่ะนี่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 
เราใช้มาคุ้มแล้วเลยนะ
มันเป็นเวลาอันเหมาะสมของมันแล้วที่จะโดน
เออระวังปิวอ่ะ
เหมือนที่พี่บอกไหมเหมือนบอกในกลุ่มไหม ว่า 99เปอร์เซ็นต์ดัน อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่รอด
ตอนแรกนึกว่าอู้หยุดมาวิ่งสามรันเว้ยน้ำไม่ดันเว้ย
ไม่เบิ้ลดีพี่
พอมาจอดไปซื้อบัตรเสร็จกลับมาเฮ้ยน้ำอะไรเว้ย ยังไม่ทันได้ burn เลยพี่
ความร้อนเท่าไหร่แล้วอ่ะป่านนี้